อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวคัน jig สองท่อนนะครับที่เดียวเลยนะครับในประเทศไทยนะครับสั่งมาให้แฟนคลับร้านหทัยโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะครับนะแบรนด์เกาหลีนะครับกับคันซีฮอคนะครับ เมื่อก่อนเข้าไทยมานะครับอยู่ได้สักพักหนึ่งดังนะครับแต่เหมือนแบบน่าจะไม่ได้ต่อสัญญาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับช่วงนี้ก็เลยหายไปแต่ว่าพอดี มีลูกค้า request กันมาเยอะครับพี่ผมอยากได้คัน jig ครับแต่ว่าเป็นสองท่อนต่อกลางก็คือส่วนมากคัน jig มันจะเป็นท่อนเดียวใช่ไหมครับไม่งั้นก็ต่อโคนนะครับซึ่งบางคนเนี่ยบางคนเขาอยากจะแบบขึ้นเครื่องบินเอาใส่ท้ายรถนะครับมันเดินทางลำบาก หรือว่าบางทีเขาอยากจะเก็บเอาไว้แบบในช่องเก็บเรือข้างล่างอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาก็บอกผมมาอย่างนี้ผมก็อ้าว มาผมหาให้ก็ได้นะครับกับคัน jig สองท่อนต่อกลางนะครับแต่กว่าจะหาได้นี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะครับนี่ก็จองไปตั้งนานกว่าเขาจะยอมส่งมาให้นะครับตัวนี้เป็นสัญชาติเกาหลีนะครับเป็นคันของเกาหลีนะครับ คันซีฮอคเป็น X-Cross ทั้งคันนะครับนี่ให้ดูความสวยกันเลยนะครับก็ท้ายยาวตามสไตล์คันจิกกิ้งนะครับ ดีไซน์ก็ทรงสปอร์ตเลยนะครับ รีซีทแต่งยิงทรายมานะครับ Kevlar มาพร้อมกับโลโก้ โลโก้ซีฮอคนะครับก็คือมันเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งของทางเกาหลีเลยนะครับซีฮอคเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งของเกาหลีนะครับ นี่ให้ดูนะครับนี่แบรนด์ที่เขามีในมือนะครับซีฮอคไดว่าโพไซดอนซูมนี่ครับ Fishing Korea นะครับตัวนี้ ก็จัดให้พิเศษนะครับมาพร้อมกับหัว top แบบพิเศษนะครับหนา นี่ครับไม่ต้องกลัวแตกเลยเหมือนหัว top สองชั้นนะครับแล้วก็เป็นคันต่อกลาง ก็ สำหรับ สายพายเรือคายักนะครับนะพายตกปลาคนเดียวนะลง ช่วงนี้ก็ คือเมืองนอกเขาลงห่วงยางกันนะนะแต่คนไทยผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ นะไม่รู้เซลเซลเกาหลีเขาก็บอกผมมาเงี้ยผมก็แปลภาษาอังกฤษบ้างไทยบ้างรวมๆกันนะแปลมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มองหาอยู่แล้วกันผมว่า weight มันค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะครับสามารถเอาไปตกปลาสวายได้เลยนะครับสวย นะครับตกปลาสวายปลาบึกบ้างนะครับปลาบึกไซส์วัยรุ่นสักยี่สิบโลอะนะครับเล่นได้ผมว่าเล่นได้สบายๆนะครับหรือว่ามือชะโดเหยื่อสดนะครับ ที่ต้องการด้ามยาวๆไว้ค้ำแขนค้ำท้องนะครับ จัดตัวนี้ด่วนๆนะครับแต่ถ้าจะเอาไปตีเหยื่อปลอมก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ไม่อยากแนะนำนะครับด้ามมันยาวไปหน่อย นะครับและคันมันค่อนข้างจะแข็งนะครับถ้าจะตีเหยื่อก็ต้องเหยื่อขนาดใหญ่นิดนึงนะครับก็สามารถจะใช้ได้อ่ะ มาผมไล่ให้ดูคัน bait ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นลาย Kevlar นะครับหรือว่าลาย X-Cross นะครับบ้านเรานะครับนี่ครับ Fishing Korea นะครับ นะ รีซีทแต่งนะครับไล่ขึ้นไปเลยนะครับสวยครับตัวจริงแล้วก็เป็นเป็นคันหกฟุต หกฟุตต่อกลาง น่าจะเป็นคันแรกในไทยเลยนะครับคันจิกนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผม search หามาก็ผมหาให้ลูกค้าเนี่ย เกือบปีนะครับกว่าจะหาได้คันจิกต่อกลางส่วนมากมันจะท่อนเดียวซะส่วนใหญ่ นะครับมานี่ดูดู weight นะครับหกฟุตต่อกลาง weight เหยื่อเริ่มต้นหกสิบถึงห้าร้อยกรัม บางคนผมว่าเอาไปลอยอินทรีได้เลยนะครับลอยอินทรีก็ตกหน้าดินได้เลยนะครับ พี อี หนึ่งถึง พี อี ห้า นะครับ คันเนี่ย ยกลูกตุ้มที่องศาสี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับได้ยี่สิบเจ็ดกิโล เจ็ดสิบองศาได้สิบสองกิโลนะครับก็ลองไปคิดดูกันเองแล้วกันนะครับ นะ ส่วนน้องๆคันปลาบึกอะผมว่านะครับ อ้าวดูคันสปินกันนิดนึงนะครับก็ท้ายแต่งเหมือนกันนะครับ X-Cross จะเป็น X-Cross แค่ช่วงล่างนะครับส่วนข้างบนเนี่ยผมว่าที่เขาไม่ทำ X-Cross เพราะเขาต้องการให้ปลายข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างจะพิ้วนะครับให้ปลายมันเด้งนะครับ นะเขาก็เลยไม่ทำเป็น X-Cross แต่ว่ามาทำ X-Cross ช่วงล่างแทนเพื่อเพิ่ม power lift ในการงัดปลา นะครับก็สวยๆครับงานเนียนๆไกด์ ฟูจิน่าจะฟูจินะครับ อ่าแล้วก็เป็นทรง K ตามสไตล์คันจิกกิ้งตัวนี้ก็ เอามาเปิดตัวนะครับเปิดตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ก็เปิดตัวก่อนเลยนะครับกับคัน ซีฮอค Jig Star สอง ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับทางเกาหลีนี่คือทางเซลล์เกาหลีเขาบอกผมว่ามันขายดีมากนะพี่มันขายดี มันขายดีแบบ สุดๆนะครับก็เลยให้มาลองผมก็เลยเอามาลองสักอย่างละสี่สิบคันนะฉะนั้นก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะไปสั่งอีกทีก็น่าจะอีกสักสามเดือนนู่นนะกว่าจะมานะครับ โอเค งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับกับคันจิกสองท่อนความจริงมันก็ไม่เชิงจะต้องเอาไปจิกอย่างเดียวนะครับสามารถเอาไปลงหน้าดินได้ จิกได้ลอยสายอินทรีได้ตกปลาสวายได้อะผมว่ามันเป็นคันรวมๆแล้วกันแต่ดีไซน์มันเป็นคันจิกนะครับเป็นคันสองท่อน นะครับ weight ก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับน้องๆคันตกปลาบึกเลยนะครับก็คงคันประมาณ พี อี สอง สอง สี่บ้านเราแข็งกว่าหน่อยนึงนะครับ นะก็วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ คัน ซีฮอค Jig Star สองนะครับเอา bait เอา spin ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมมีแค่สี่สิบคันนะครับหมดนี่แล้วก็คงอีกสามเดือนนู่นแล้วนะกว่าจะมานะ ไม่อยากให้พลาดครับนานๆจะมาสักทีของแปลกนะครับคันจิกสองท่อนโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ